สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้ผมจะมานะครับอธิบายว่าไอ้ Folder Windows.old นะครับ คืออะไรนะครับ และวิธีการจะลบได้อย่างไรนะครับ เพื่อนเพื่อนเคยสังเกตไหมครับว่าหลังจากที่เราทำการลงโปรแกรมมาเรียบร้อยนะครับทำการ format หรือว่าทำการอัปเกรดมาเรียบร้อยอ่ะ มันจะมี Folder หนึ่งที่อยู่ในตัว This PC นะครับ หรือที่อยู่ใน Drive C ของเรานะครับ จากนั้นจะเห็นคำว่านะครับ Windows.old นะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับจะมีโฟลเดอร์คำว่า Windows อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าใคร มีโฟลเดอร์คำว่า Windows.old นะครับ ก็แปลว่าเราทำการอัปเกรด Windows ขึ้นมานะครับ โดยอาจจะเข้าเคสที่ว่านะครับ เราทำการอัปเกรดจาก Windows 7 มาเป็น Windows 8 นะครับ หรือว่าจะเป็นการ อัปเดตจาก Windows RT 8.1 Preview กลายเป็น Windows RT 8.1 นะครับ หรืออาจจะเป็นการ ลง Windows ใหม่นะครับ หรือว่าปัจจุบันเราใช้ Windows 7 แล้วเราจะทำการ format Windows 7 แล้วลง Windows 7 ใหม่ แต่เราไม่ได้ทำการกด format hard disk ก่อนทำการลงเป็นการลงทับ มันก็จะมีโฟลเดอร์พวก .o ขึ้นมาพวกนี้ครับ แล้วคำถามที่เกิดขึ้นนะครับว่าเราจะสามารถทำการ คลิกขวาแล้ว delete Folder นี้ได้เลยหรือไม่นะครับคำตอบก็คือไม่สามารถทำการ delete folder ตัว Windows.old ได้ แต่มันมีวิธีการ ลบแบบถูกต้องนะครับ โดยที่ไม่ใช่ทำการคลิกขวาและ delete นะครับ วิธีการลบ Folder Windows.old แบบถูกต้องนะครับทำอย่างไรนะครับ ก็ให้ไปที่ปุ่ม This PC หรือ My Computer นะครับ จากนั้นให้ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Property ครับ เมื่อเราเลือก Property เสร็จแล้วนะครับ ก็กดคำว่า Disk Clean Up นะครับ จากนั้นมันจะตัวนี้มันจะทำการสแกนตัวพวกไฟล์ dump ไฟล์ temporary ต่างๆนะครับ ที่ไฟล์ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ เมื่อเราทำการสแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นเปิดมาอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ ให้ทำการกด Clean up System File นะครับ จากนั้นก็ รอสักครู่นะครับ ระบบจะทำการเช็คให้ นะครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อระบบทำการสแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อน scroll bar ลงมานะครับ จะเห็นคำว่า Previous Windows Install นะครับ ให้ทำการติ๊กนะครับ Previous Windows Install ให้ทำการติ๊กนะครับ ตรงนี้มันจะมีบอกว่าจำนวนไฟล์ที่เราจะทำการลบเราได้พื้นที่คืนมา มีขนาดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ประมาณ 13 จิกนะครับ ก็ได้หลังจากที่เราลบตัวนี้แล้ว เราจะได้พื้นที่ไดรฟ์ C กลับมาอีกประมาณ 13 จิกซึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกดโอเคนะครับ เมื่อทำการกดโอเคเสร็จแล้วนะครับ มันจะถามว่า are you sure want delete file นะครับ ถ้าเรากด delete file ก็คือเป็นการ delete file ตัวข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ใน Windows ตัวเก่านะครับ อาทิเช่นที่เก็บพวก NDC หรือว่าโปรแกรมต่างๆ ที่ทำการลงไปนะครับ มันก็จะทำการลบไปนะครับ จากนั้นก็ทำการกด delete file นะครับ เมื่อทำการกด delete file แล้วก็รอสักครู่นะครับ เมื่อเราทำการ delete เสร็จแล้วก็ให้ทำการ restart คอมพิวเตอร์ 1 ครั้งนะครับ เมื่อทำการ restart เข้าเสร็จแล้วนะครับ เราจะกลับมาตัวเนี้ยโฟลเดอร์คำว่า Windows.old ตัวเนี้ยเราจะหายไป เราจะเหลือโฟลเดอร์ที่เป็นตัว Windows อย่างเดียวนะครับ ก็วันนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยว่า Windows.old คืออะไรก็คงได้คำตอบแล้วนะครับ ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ